ดีจ้ะทุกคน มาค่ะ ไก่ย่างนะคะ เราย่างเองค่ะ ใช้หม้อไร้น้ำมันค่ะทุกคน แล้วก็ส้มตำจ้ะ แล้วก็ผักค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะทุกคน แซ่บๆ ด้วยกันด้วยค่ะ แซ่บๆ ด้วยกันค่ะ มาจ้ะทุกคน มา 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 แซ่บๆ ค่ะ กับครอบครัวของน้องปูวันนี้มาเหนื่อยมากค่ะทุกคน อาจจะเห็นหลายมือหน่อยนะคะทุกคนจ๋า วันนี้กินสมาชิกค่ะ อยู่ครบกันค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าอะไร ส้มตำ วันนี้ไม่ได้ทำคลิปเลย แซ่บๆ จ้ะทุกคน ยั่วๆ ค่ะทุกคน ฟินมากค่ะทุกคนจ๋า อันนี้ซื้อเขามาค่ะ 10 บาทได้กำบักใหญ่หนึ่งค่ะทุกคนจ๋า พากันมักส้มตำเลยค่ะทุกคน ส้มตำกินได้ทุกมื้อจ้ะ มาค่ะทุกคนจ๋า ไก่ย่าง ชิ้นใหญ่ๆ ย่างเองจ้ะ ใช้หม้ออบไร้น้ำมันค่ะทุกคน ไปแล้วนะ น้องปูขอตัวไปกินแซ่บๆ ตามแบบครอบครัวนะคะ เพราะว่าลูกๆ เขาเกรงใจอยู่ <laughs> ทุกคน ไปแล้วค่ะ น้องปูฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย